สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พบกับคมชัดลึกบันเทิงไลฟ์นะคะ
ครับ
ในวันนี้ค่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ฮะ
ที่เราได้สูญเสียน้าค่อมชวนชื่นนะคะศิลปินระดับครูได้จากไป
ใช่แล้วครับผม ถูกต้องครับ ซึ่งเมื่อช่วงบ่าย 3 วันนี้นะฮะที่ผ่านมานั้นก็เพิ่งจะได้มีพิธีฌาปนกิจนะฮะของน้าค่อมไป ซึ่งตอนนี้นะครับผู้สื่อข่าวนะครับคุณเนเน่อโนไทยนะครับ ก็ได้อยู่กับเราตรงนี้แล้วก็เพื่อจะเล่าบรรยากาศในเมื่อช่วงบ่าย 3 โมงที่ผ่านมาครับผมพี่อโนไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย
ครับผมได้ยินแล้วครับผม
ได้ยินแล้วค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่อโนไทยครับเล่าถึงบรรยากาศเมื่อช่วงบ่าย 3 โมงที่ผ่านมาให้ฟังสักหน่อยไหมครับว่าบรรยากาศของงานฌาปนกิจศพของน้าค่อมนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็บอกว่างานฌาปนกิจก็คือต้องอธิบายว่าศพเนี่ยคือการเพื่อโรงพยาบาลนะคะที่โรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์มาถึงที่วัดพระศรีเนี่ยช่วงประมาณ 3:30 น.ซึ่งก็เป็นการขึ้นมาโดยรถมูลนิธิปอเต็กตึ๊งนะคะเข้ามาถึงวัดพอถึงวัดเนี่ยขั้นตอนของการเคลื่อนร่างรถไปเมรุเนี่ยก็คือจอดที่ตรงช่วงเมรุแล้วก็ขึ้นเคลื่อนขึ้นเมรุทันทีเพราะว่าทุกอย่างก็คือจะต้องอยู่ในหลักของระบบสาธารณสุขด้วยนะคะเจ้าหน้าที่คนก็ต้องใส่ชุด PPE และหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการสวดบางสกุลนะคะสวดเพื่อที่จะบำเพ็ญกุศลหนึ่งรอบก่อนที่จะเริ่มทำพิธีฌาปนกิจนะคะซึ่งวันนี้ก็มีครอบครัวเนี่ยนะคะก็จะมีเพียงแค่ทางด้านของลูกสาวนะคะไอซ์กับลูกเขยนะคะที่เป็นคุณแบงค์มาร่วมงานเพราะว่าทางด้านของภรรยาของน้าค่อมเองนะคะก็ยังคงรักษาตัวอยู่แล้วก็ลูกชายเองก็ยังคงกักตัวอยู่นะคะอันนี้ทางด้านของลูกสาวก็ได้ออกให้สัมภาษณ์ด้วยที่ได้ทำพิธีเสร็จสิ้นนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นความโศกเศร้านะคะมีนักแสดงเป็นศิลปินลงก็ประกวดเดินทางมาร่วมงานอย่างไม่เยอะนะคะเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด-19
อืม
โดยคนที่เข้ามาร่วมงานคนนะคะก็ต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิไข้เข้ามาคืนกันห่างกันนะคะก็จะมีพิธีกรอย่างคุณกรรชัยก็มาร่วมงานนะคะมีโกติมีเชิญยิ้มมานะคะมีคุณหมอกระพุนมาแล้วก็จะมีภรรยาของคุณเชิญ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ
อืม ครับ
อย่างที่คุณเนเน่บอกไปค่ะ ก็มี
อืมฮะ
ครอบครัวตลกนะคะ ไม่ว่าคุณบอลเชิญยิ้ม
ครับ
คุณแจ๊สชวนชื่น
ใช่
ก็มา
ครับ
ร่วมนะคะ ซึ่งทางครอบครัวคุณไอซ์นะคะ
ครับ
แล้วก็ แฟนหนุ่มนะคะ ก็มาร่วมไว้อาลัยด้วยนะคะ
อืม
ก็ขอแสดงความเสียใจทางครอบครัวของน้าค่อมด้วยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คุณเนเน่อโนไทยด้วยค่ะ ที่ได้เล่าบรรยากาศเรื่องราวนะคะใน
ครับ
ฌาปนกิจของน้าค่อมค่ะ
ครับซึ่งส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นคลิปสัมภาษณ์นะฮะของ
ค่ะ
คุณไอซ์นะฮะก็ได้ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อหลายสำนักนะครับที่ไป
ค่ะ
ตั้งตารอในครั้งนี้นะฮะคุณไอซ์ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าก็รู้สึกตัวเองนั้นรู้สึกเสียใจเหมือนกันนะครับที่ในโอกาสที่คุณพ่อเสียนั้นทางครอบครัวเนี่ยไม่ได้อยู่ครบนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอบคุณนะฮะกำลังใจนะครับผมจากประชาชนทุกคนรวมถึงคณะแพทย์นะครับที่ได้ช่วยเหลือนะฮะคุณพ่อและก็ได้เขาเรียกว่าได้ยื้อชีวิตคุณพ่อนะครับไว้อย่างตลอดมาจนถึงณวันนี้นะครับและก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยหลังจากนี้เนี่ยทางคุณไอซ์เองนะครับก็จะได้ดูแลครอบครัวและก็เขาหวังไว้อย่างหนึ่งนะครับบอกกับสื่อมวลชนว่าไม่อยากให้คุณพ่อนั้นเป็นห่วงเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองนั้นจะเป็นคนดูแลครอบครัวเองนะครับก็อย่างที่คุณปุณบอกไปนะฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยและก็กับการจากไปของน้าค่อมชวนชื่นในครั้งนี้นะฮะต้องบอกว่าน้าค่อมชวนชื่นนั้นนะฮะเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงและก็เป็นศิลปินตลกที่คร่ำวอดอยู่ในวงการตลกมายาวนานเลยซึ่งวลีเด็ดที่หลายๆคนเนี่ยนะฮะได้พูดถึงกันอยู่บ่อยมากเลยก็คือเป็นคำพูดเป็นคำด่านั่นแหละนะฮะคุณปูนที่หลายๆคนทราบกันแม้ว่าจะเป็นคำด่าก็ตามแต่คนบันเทิงหลายคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณตูนอธิวราก็ดีไม่ว่าจะเป็นคุณกลัฟคณาวุฒิก็ดีนะฮะก็คือถือว่าอยากจะให้ตัวเองนั้นโดนน้าค่อมด่านะฮะถือว่าถ้าเกิดว่าโดนน้าค่อมด่าแล้วเนี่ยก็จะมีความสุขนะฮะเดี๋ยวเราไปย้อนดูนะครับเสียง
อืม ค่ะ
ตลกๆของน้าค่อมและก็สิ่งที่เขาพูดถึงกันสักหน่อยฮะ
ค่ะ
สักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
<laughs> แป๊บนึงนะ หายบอกนะครอบแล้วพูดว่าผมขอสักครั้งได้ไหมครับ
ขอให้น้าค่อมด่าครับผม
อ๋อ
ใจหายนึกว่าขออะไรจากกู ให้น้าด่าเหรอ
ครับผม
โอ้แล้วแฟนคลับจะเกลียดน้าหรือเปล่า
แฟนคลับเกลียดไหม
ไม่ครับ
ไม่
ด่าดูด้วย ไอ้กั๊ตมึงหล่อเกินไปแล้วไอ้สัตว์
นี่พอแล้วนี่พอแล้ว
สบายใจแล้ว
กูนี่ ได้ด่าคนดีๆกันเลยนะ
มีอะไรจะขอน้าค่อมอีกไหมครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็นในส่วนของคุณกลัฟคณาวุฒินะครับนอกจากนี้ก็มีคุณตูนอธิวราด้วยที่ไปเล่นนะฮะคอนเสิร์ตหนึ่งแล้วก็น้าค่อมเข้าไปด้วยแล้วก็คุณตูนก็โดนน้าค่อมด่าเหมือนกันนะฮะถือว่าหลายๆคนนะฮะก็ออกมาเผยแพร่คลิปนี้
ค่ะ